สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เรามีเมนูแซ่บๆมาฝากกันวันนี้เราจะมาทำซั่วข้าวปุ้นน้ำปลาร้ากุ้งสดกันสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี กุ้งนะคะเราซื้อมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเขาด้วยเกลือป่นนะแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วใช้ไม้จิ้มฟันเจาะตรงด้านหลังดึงเอาเส้นดำหลังกุ้งออกค่ะ ขนมจีน น้ำตาลทราย พริกป่น กะปิ ผงชูรส มะนาว โซดาเย็นจัด น้ำปลาร้า ในส่วนของผักวันนี้นะคะเราก็จะมีกะหล่ำปีถั่วฝักยาวชะอม ก้านจองผักบุ้งและเม็ดกระถินค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาต้มน้ำปลาร้ากันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะคะพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะละลายกะปิกันก่อน พอน้ำเริ่มเดือดนะคะเดี๋ยวเราจะใส่กะปิลงไป เราใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็คนให้กะปิละลายค่ะ พอกะปิละลายแล้วนะคะค่อยใส่น้ำปลาร้าลงไป วันนี้เราใส่น้ำปลาร้าลงไปสองทัพพีเลยค่ะ รสชาติจะเข้มข้นมาก ผงชูรสค่ะ เราใส่ติดติดปลายช้อนนะคะผงชูรสถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะ น้ำตาลทรายเราใส่ครึ่งช้อน ทีนี้เราก็รอให้น้ำปลาร้าเดือดนะคะ น้ำปลาร้าเดือดจัดแล้วเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมลวกผักกันต่อเลย เรามาลวกผักกันเลยค่ะให้น้ำเดือดจัดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกกะหล่ำปีก่อน ลวกไม่นานค่ะลวกแค่ให้กะหล่ำปีสลดพอค่ะแล้วเรานำมาแช่ไว้ในน้ำเย็นก่อนเลยค่ะ ต่อไปเป็นผักบุ้งเลยค่ะวันนี้เราใช้ผักบุ้งไทยนะคะผักบุ้งเย็นตาโฟ ผักบุ้งก็ใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเรานำไปแช่ไว้ในน้ำเย็นค่ะ ก้านจองค่ะ ก้านจองเนี่ยพอลวกแล้วจะหวานมากเลยค่ะ ใช้ได้แล้วเอาขึ้นเลยค่ะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขึ้นเลย สุดท้ายชะอม ชะอมมาลงไปแค่นี้แล้วรีบยกขึ้นเลยค่ะ กุ้งนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปรับประทานเนี่ย เราจะนำมาแช่ในน้ำโซดาก่อน กุ้งนะคะ เราแช่ในน้ำโซดาประมาณ สองถึงสาม นาที เดี๋ยวเราไปเทน้ำโซดาออกค่ะ ขนมจีนค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราราดด้วยน้ำปลาร้านะคะ ที่เราต้มไว้ น้ำปลาร้าต้องฉ่ำๆเลยค่ะ เราจะบีบมะนาวนะคะ เพิ่มความหอมความแซ่บลงไปหนึ่งซี่ นี่เลยค่ะ ตามด้วยพริกป่น เผ็ดตามชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยกุ้ง เม็ดกระถิน นี่เลยค่ะ เรามีก้านจอง ผักชีฝรั่ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซั่วข้าวปุ้นน้ำปลาร้ากุ้งสดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามใน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ